สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูภาษาอังกฤษวันละประโยคนะคะ กับ Dr. Ann Somnattha Pakwihok กันนะคะ เรามาลองดูซิว่าประโยคนี้คำในช่องว่างที่หายไปนั้นคือคำอะไรนะคะ จะเป็นประธานกริยาหรือกรรมหรือส่วนขยายกรรมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังก่อนนะคะ ว่าในส่วนของ incomplete sentence อันนี้คำหายไปคืออะไร ลองฟังดีๆนะคะ The report concerning the sales figures that you requested จุดจุดจุด on your desk เป็นไงคะ ทันไหมคะ ลองฟังอีกครั้งนะคะ The report concerning the sales figures that you requested จุดจุดจุด on your desk ทันไหมคะ ลองรอบที่ 3 แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูประโยคนี้นะคะ แล้วลองดูซิว่าคำที่หายไปนั้นเป็นอะไรได้บ้าง ฟังอีกครั้งนะคะ The report concerning the sales figures that you requested จุดจุดจุด on your desk นะคะ เขาว่าไว้อย่างนี้ค่ะ The report concerning the sales figure that you requested จุดจุดจุด on your desk คำที่หายไปเป็นอะไรได้บ้างคะ จะเป็นอะไร subject ประธาน verb กริยา หรือ object กรรม นักศึกษาคิดว่ายังไงคะ ทุกท่านคิดว่ายังไงคะ เป็นคำอะไรนะเรามี 4 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ตัวเลือกที่ 1 is ตัวเลือกที่ 2 am ตัวเลือกที่ 3 are ตัวเลือกที่ 4 were ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช่องว่างที่หายไปนี้ ควรเป็นอะไร จากทั้ง 4 ตัวเลือกคืออะไรคะ คือ verb to be แต่ทีนี้จะเป็น verb to be ที่เป็นปัจจุบัน present tense หรืออดีต future tense นะคะ หรืออดีตคือ past tense นะคะ เรามาดูกัน is am are หรือ were ควรเป็นอะไรคะ ควรเป็นอะไรดี ทึกทึกให้เวลาคิดนะคะ ประธานอยู่ตรงไหน เจอหรือยังคะ ประธานอยู่ตรงไหน ใครเจอแล้วบ้าง ประธานเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์ ใครคือประธานคะ ใครคือประธาน เรามาดูซิ ใครคือประธานบ้าง The report concerning the sale figures that you requested จุดจุด on your desk ใครเป็นประธานคะ ตรงนี้ ใครเป็นประธาน ใครหาเจอแล้วบ้าง ใครเป็นประธาน ตอบได้เลยจากข้างล่างนี้นะคะ ใครเป็นประธาน คำตอบคืออะไรนะ เรามาดูกัน ประธานเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์คะ ใครคือประธานคะ ณ ตอนนี้ เราจะพบว่าอะไรคะ The report concerning ใช่ไหมคะ ใคร concerning นะคะ The report concerning concerning อะไร The sale figure เรายังไม่ต้องแปลนะคะ แต่ดูสิ ใคร The report concerning the sale figure that you requested จุดจุดจุด on your desk แสดงว่าอะไรคะ on your desk แสดงว่าอะไรคะ อะไรขยาย the report บ้างอะ The report concerning ขยาย the report ใช่ไหมคะ อะไรอีก the sale figure concerning the sale figure ก็ขยาย the report ว่ากำลัง concerning the sale figure that you requested ขยายอีกว่า ใครคะ ที่อะไรคะ the sale figure that you requested แสดงว่าขยายของ the sale figure ที่คุณ that you requested จุดจุดจุด on your desk แสดงว่า subject นะตอนนี้คืออะไรคะ เรามีกี่ส่วนแล้วเรามาดูกันนะ นะคะ โอเค 6 ส่วน ทั้งหมดมี 6 ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนที่ขาดหายไปคือส่วนที่ 5 The report นี่คือ subject concerning ก็คือแสดงอาการของ the report ว่ากำลังอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับอะไร The sale figure ใช่ไหม แต่ concerning อันนี้ใช่ verb ไหมคะ Ing concerning the sale figure that you requested ส่วนที่เป็นไงคะ ส่วนที่ 1 subject ส่วนที่ 2 ขยาย subject เข้าไปอีก ส่วนที่ 3 อะไรคะ ขยายส่วนที่ 2 และส่วนที่ 1 นะคะ และส่วนที่ 4 ก็ขยายส่วนที่ 3 เข้าไปอีก ใช่ไหมคะ ส่วนที่ 5 นี่แหละที่จะเป็นกรรม และส่วนที่ 6 บอกว่าอยู่ที่ไหน ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น verb to be ที่สอดคล้องกับตัวที่ไหนคะ ตัวที่ 1 The report the report เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรคะ ต้องเป็น สิ่งที่เป็นไปได้คือ เอกพจน์ เอกพจน์ที่เป็นไปได้ก็คือใครคะ is นั่นเอง ตรงนี้ก็เลย is ตอบ is ค่ะ เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ ไม่ใช่อดีตนะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ ตรงนี้ก็จะตอบว่า is on your desk นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังคลิปสั้นๆ TOEIC วันละประโยคนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ